เราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่ว่าเกิดมาทำงาน ทำตลอดชีวิตก็ไม่จบหรอก รับรองวิชาค้าขายของโยมเนี่ย วิชาทำงานของโยมไม่จบหรอกเอาเถอะนะเรียนกฎหมาย เมื่อกี้ปลัดจังหวัดมาเนี่ยมันก็ เดี๋ยวจะเป็นปลัดแล้วจะเป็นอะไรอีกเป็นรองผู้ว่า เป็นรองผู้ว่าอะไรเป็นอะไรอีกเป็นผู้ว่าแล้วมันจะได้ถึงไม่ถึงก็ยังถามอยู่เมื่อกี้ ผู้ว่ารองปลัดสมานมาเมื่อกี้ ก็นี่แหละ คนเรามันก็ถึงเวลามันก็ต้องไปตามวาระ มันสู้ทำไม่ได้ที่เป็นสัจจะ สัจจะนี่มันแปลว่าความจริงนะสัจจะนี่มันแปลว่าความจริงคือว่าที่พุทธเจ้าอย่างใช้คำว่าสัจจะเนี่ยสัจจังเวอมตะวาจา คนตรัสวาจาจริงเป็นสิ่งไม่ตาย เนี่ยอย่างคำของพระพุทธเจ้าเป็นสัจจะ สัจจะตัวเนี้ยคือความเที่ยงตรงความมั่นคง ไม่แปรผันไม่ผกผันแล้วไม่แปรเป็นอื่น หมายถึงว่า สัมมาสัมพุทโธ ถึงแล้วซึ่งความตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง เหมือนพระอรหัง ท่านตรัสรู้ได้ตามพระพุทธเจ้าก็เป็น สัมมาสัมพุทโธตรัสรู้ได้ตามพระพุทธเจ้า แต่คนเรานี่ทำไมกันมาก็แปลกนะว่าทำไมไม่ชอบบวช ไม่บวชหรอกหลวงพ่อทำไม ก็ยังสลัดตัณหาไม่ได้ก็นี่แหละ นี่แหละและจะมาโทษพระไม่ได้นะโยมอย่าหาว่าพระไม่สอนพระไม่บอกไม่ได้นะบอกแล้วแต่โยมไม่เอานะ จริงไหมล่ะเอา จริงไหมล่ะ บอกแล้วว่า พากันปฏิบัติธรรมเด้อ โอ้ยไม่มีเวลาหลวงพ่อทำไมอ่ะ งานเยอะ ไปวัดไปวามั่งไหม ไปค่ะไปทำไมไปขอหวยขอเบอร์นะเอวัง อย่างเงี้ยไปวัดมันจะได้อะไรมันจะต้องได้ปัญญาอย่างเงี้ยถ้าเอาปัญญาให้อย่างเงี้ย ต้องว่ากันอย่างเงี้ยตรงๆอย่างเงี้ยพออาตมาเป็นคนตรง พูดอะไรก็พูดตรงๆนี่แหละว่าเราต้องเอาปัญญามานำชีวิตอย่าไปเอาเรื่องของชีวิต ไปนำปัญญาซะหมดหมดท่าเลย ชีวิตนำปัญญากับปัญญานำชีวิตไม่ใช่เหมือนกันนะ ชีวิตนำปัญญาเนี่ยหมายถึงว่าอะไรก็ต้องตัวเราตัวเราตัวเราหมดอ่ะ ชีวิตนำปัญญาเนี่ยมันอยากมีอยากได้อยากเป็นมันต้องได้เหมือนอย่างที่ใจคิดอ่ะ แสวงหามาเต็ม ได้แล้วก็ไม่รู้จักพอเนี่ยไม่รู้จะคิดนะ วันใดวันหนึ่งที่ อย่างที่จะมาเห็นตอนที่โควิดเริ่มใหม่ๆที่ประเทศ ดูเหมือนจำไม่ผิดน่าจะอิตาลี ประเทศอิตาลีโดนโควิดไปคนก็ตายเยอะ มีเศรษฐีท่านหนึ่งที่เห็นเป็นข่าวนะ เมียลูกมีหมดเมียลูกญาติพี่น้อง ตายหมดตายเพราะโควิดเหลือตัวเองคนเดียว แล้วจะอยู่ไปทำไมมันคิดอย่างเงี้ย ทรัพย์ก็มีเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนล้าน ทำไงโดดตึกตายเลยโยม เห็นแล้ว เห็นไหมว่า คนเราเนี่ย พุทธเจ้าท่านสอนว่าเอกายนมโคเดินคนเดียว เดินคนเดียวเดินทางคนเดียว หมายความว่าอยากจะพ้นทุกข์ต้องเดินคนเดียวแบบพระเนี่ยที่เข้ามาบวชเนี่ยก็นับได้อยู่17โยมเป็นร้อย จะให้โยมบวชก็บวชไม่ได้เนี่ยมันพูดยากเหลือเกิน โยมผู้ชายมาบวชโอ้ยหลวงพ่อยังมันแก่ไปซะละเกินเวลาอ้างโน่นอ้างนี่ เข้าวัดมั่งไหมก็ไปมานานๆไปอย่างเงี้ย ฟ้าแลบแปะปาบทีนึงก็ไปสักทีนึงอย่างเงี้ย มันก็หมดท่าแล้วโยม ศาสนาเนี่ยจะต้องจรรโลงด้วยหลักธรรมถ้าไม่มีหลักธรรมมาทำบุญอย่างเงี้ยไม่ได้ปัญญาอะไรหรอก ต้องได้ปัญญาด้วยการฟังเทศน์ฟังธรรมเนี่ยมันถึงจะเอาไปคิดว่าเราเกิดมาทำไมอยู่เพื่ออะไรตายแล้วจะเอาอะไรไปได้ ถ้าเราสอนตัวเราเองอย่างนี้ได้นะเราจะสบาย จิตเราไม่ติดผูกพันยิ่งจะสบายพุทธเจ้าสอนพระเนี่ยท่านสอนให้มีพันธะภาระน้อยที่สุด ความปี ที่จิตจะต้องตัดปริโภท อาวาสปริโภทไม่ต้องห่วงอาวาส กิเลสตัณหาพวกนี้สลัดหมด ความกังวลทั้งหลายปริโภทกังวลทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บที่มีแต่ตัวไม่มีแล้ว ไม่สนใจในเรื่องของ ความเป็นปริโภทในตัวเอง มีภาระน้อยที่สุดผ้าสามผืนตายไหนก็ได้มีบาตรหนึ่งลูกตายไหนก็ได้ ได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ตายแค่นั้นเอง ยิ่งตอนที่ไปธุดงค์ไปอยู่ชีวิต ไปเดินธุดงค์นะ ไปบางที่ไม่ได้กินเลยโยมเขาไม่ใส่บาตรให้ไม่รู้เป็นกรรมอะไร โยมก็ไม่ใส่บาตรให้เทวดาก็ถ้าจะลองใจว่ามาคนบ้านนี้ไม่ได้ใส่บาตรอำเภอนี้ไม่ใส่บาตรให้กิน มันก็ลองใจเนาะ นึกอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่หิวไม่เดือดร้อนเลย ไม่ได้กินก็ไม่ตายนี่ไม่เห็นมันจะตายไม่เป็นไร ถ้ามันตายก็ตายไหนก็ยอมสละออกวัดไปแล้วออกบ้านไปแล้วไปธุดงค์ตายในป่ายิ่งดีไปเลย แต่โยมทำไม่ได้โยมทำไม่ได้ เพราะว่าภาระพันธะที่แบกอยู่เนี่ยภาระเวปัญจขันธาขันธ์ทั้งห้าโยมแบกไว้ทั้งแท่งนี่ แต่พระเนี่ยต้องเรียนออกเรียนรัด พระรูปไหนบวชเข้ามาแล้วศึกษาพระธรรมแล้วเพื่อปฏิบัติปริยัติเพื่อปฏิบัติอันดี แต่มันได้แค่ปริยัติ ได้ปริยัติแล้วสิกขาลาเพศไปเสีย จบข่าวเลยโยม นี่แหละพระศาสนาเราเลยกลายเป็นผู้ที่จะต้องหาแสวงหาคนที่มีปัญญามันเหมือนกับตอนเนี้ย พระอาทิตย์กำลังเริ่มประมาณ 2567 เข้ามานี่เกินมาร้อยเกินมาแล้วเกินพ.ศ. 500มานี่67 ปีแล้วก็เหมือนเริ่มเที่ยงบ่ายแล้ว เริ่มจะบ่ายแล้ว เวลาของพระอาทิตย์จะขึ้นมันไม่มีแล้วมันเริ่มคล้อยลงกึ่งกลางพระพุทธศาสนาแล้วนี่ พระศาสนาจะต้องดำรงอยู่ต่อไป และช่วงนี้แหละ อีกไม่นานศาสนาก็จะตั้งมั่นอยู่อีกสักระยะหนึ่ง หลังจากนั้นก็จะโรยลงจนถึงครบ 5,000 ปีเนี่ย ก็จะโงยลงโรยลงโรยลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆในช่วงที่โรยลงนี่แหละญาติโยมจะต้องเป็นผู้ที่แสวงหาธรรมก่อนที่มันจะโรย ก่อนชีวิตมันจะล่วงลงเนี่ย ถ้าไม่มีปัญญาแล้วจบข่าวเลยโยม ต้องพยายามเร่งเสาะแสวงหาธรรมมาไว้ใส่ใจ ชีวิตเราทุกวันนี้ดำเนินอยู่ด้วยกัน มีผู้มีปัญญาถ้ามีปัญญาคิดพิจารณา อย่าเอาปัญญานำ ต้องเอาปัญญานำชีวิตอย่าไปเอาชีวิตนำปัญญา อยู่เพื่อกินนั่นแหละเหมือนประมาณนั่นแหละ อยู่เพื่อกินกับกินเพื่ออยู่ไม่ใช่เหมือนกันนะ อยู่เพื่อกินนี่ก็เหมือนใช้ ชีวิตนำปัญญาเนี่ยแสวงหาแสวงหาชีวิตต้องแสวงมีปัญญาแสวงหาเงินทรัพย์เอามาเลี้ยงชีวิตแต่ถ้าชีวิตที่เขามีความ คิดเนี่ยเขาจะกินเพื่ออยู่เท่านั้นเหมือนนักบวชเหมือนพระเนี่ย ต้องเอาปัญญานำชีวิตไม่ใช่ว่าเอาชีวิตนำปัญญา ชีวิตเราเนี่ยมันรู้จบ มันจบเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว แต่ส่วนปัญญาเนี่ยถ้าเราสั่งสมไว้แล้วโลกนี้ เรารู้แล้วมีโลกหน้าไม่ใช่ว่าตายแล้วศูนย์ เราพยายามสร้างมหากุศลของเราขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมีเราเร่งสร้างไปเรื่อยๆเก็บทุนบุญกุศลเราสะสมไว้ ไม่วันใดวันหนึ่งในโอกาสข้างหน้านี้ เราก็จะต้องพบหนทางที่สิ้นสุดของมันจนได้นั่นแหละ นั่นก็คือตามที่พระพุทธเจ้าท่านสอนว่า สิ่งใดเกิดแต่เหตุสิ่งนั้นย่อมดับแต่เหตุเมื่อเหตุมันเกิดได้มันก็ต้องดับได้ ทุกข์มันมีเกิดได้มันไม่ใช่มีแต่ทุกข์ตลอดกาลหรอกนะ ถึงจิตที่จะพ้นจากทุกข์ได้นะมันจิตพระอริยสงฆ์เจ้าทั้งหลาย พอท่านได้ฝึกปฏิบัติเอาจนว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามที่พุทธเจ้าสอนนั่นแหละหนทางก็ไม่มีอะไรหรอก อริยสัจจังนี่แหละความจริงอันประเสริฐที่สุด